ถ้าถ้าเกิดเราเราทานแบบไม่ไม่ระวังเนี่ยผลที่ตามมาคือทำให้น้ำหนักมากเกิน หน้าท้องจะหนา สะโพกจะใหญ่ เสื้อผ้าจะคับ บางทีจะทำให้เกิดเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ได้ ในช่วงไตรมาสที่สองอายุครรภ์ประมาณช่วง สิบห้าถึงยี่สิบแปด สัปดาห์เนี่ยคุณแม่มักจะหายแพ้ท้องแล้วนะแล้วก็จะเริ่มทานเก่ง คราวนี้ความความอยากอาหารนี่จะจะติดหวานแล้วก็จะติดแป้ง ถ้าเกิดเราเราทานแบบไม่ไม่ระวังเนี่ยพอพอเจอของชอบเนี่ยมักจะกินทานได้เยอะ คราวนี้ผลผลที่ตามมาคือทำให้น้ำหนักมากเกิน น้ำหนักตัวตลอดการตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรเกิน สิบหก กิโลกรัม ถ้าถ้าแบ่งออกเป็นสามไตรมาสก็คือช่วงไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยเราอยากให้คุณแม่ขึ้นสักประมาณหนึ่งกิโล ช่วงที่จะขึ้นได้น้อยเพราะว่าคุณแม่ส่วนใหญ่มักจะมีอาการแพ้ท้อง ในช่วงไตรมาสที่สองคือช่วง สิบห้าถึงยี่สิบแปด สัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่เราอยากให้คุณแม่ขึ้นสักประมาณห้ากิโลนะครับแล้วก็ช่วงช่วงสุดท้ายคือช่วง ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเราอยากให้ขึ้นอีกประมาณห้ากิโลก็เป็นหนึ่ง ห้า ห้าก็ประมาณสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับคราวนี้ไอ้พวกแป้งกับน้ำตาลถ้าเกิดทานมากเนี่ยคุณแม่จะอ้วนมากหน้าท้องจะหนาสะโพกจะใหญ่เสื้อผ้าจะคับพอหลังคลอดแล้วเนี่ยมันจะลดลดยากแต่ที่ที่ต้องต้องต้องระวังอย่างคือว่าถ้าน้ำหนักตัวมากเกินเนี่ยบางทีจะทำให้เกิดเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ได้โดยเฉพาะในในในกลุ่มที่มีประวัติทางพันธุกรรมนะคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าปู่ย่าตายายที่ที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันจะถ่ายทอดสู่คุณแม่ในช่วงตั้งครรภ์ได้ทีนี้ถ้าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามแนะนำว่าให้ออกกำลังกายหลังทานอาหารแล้วเราอย่าไปนอนทันทีนะถ้าเกิดเราลุกเดินเนี่ยมันจะทำให้กล้ามเนื้อนี่มีการดึงดึงน้ำตาลเนี่ยเข้าไปที่ตัวกล้ามเนื้อนะครับโอกาสที่จะเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์ก็จะน้อยลงด้วยสรุปก็คือว่าหวานน้อยแป้งน้อยดีกว่าเน้นโปรตีนนะคะแต่ถ้าเรากินพวกเนื้อสัตว์เนี่ยกับพวกผักผลไม้เยอะๆเนี่ยคุณแม่จะหุ่นดีนะครับ สูติศาสตร์สมัยใหม่เนี่ยเราเราจะมีการตรวจคัดกรองเรื่องเบาหวานเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เราจะเริ่มตรวจครั้งแรกตอนอายุครรภ์ประมาณ ยี่สิบสี่ สัปดาห์ถึง ยี่สิบแปด สัปดาห์นะครับคุณแม่นี่ก็ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะก็เข้ามาแล้วก็คุณหมอก็จะให้ดื่มน้ำหวาน ห้าสิบ กรัมแล้วก็พออีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาเราก็จะมีการตรวจเลือดถ้าระดับน้ำตาลเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยก็แสดงว่าสอบไม่ผ่านจะต้องมีการตรวจชุดใหญ่คราวนี้ตรวจตรวจชุดใหญ่เนี่ยมันจะค่อนจะยุ่งยากเพราะว่าจะต้องมีการงดน้ำและอาหารหลังเที่ยงคืนก่อนแล้วต้องมาพบคุณหมอแต่ตอนเช้าตรู่เลยเช่นประมาณ เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นนะคะพอมาปุ๊บคุณหมอก็จะเจาะเลือดก่อนแล้วหลังจากนั้นก็จะให้ดื่มน้ำหวานแต่นี่ความหวานจะกลายเป็นสองเท่าละเป็นหนึ่งร้อยกรัมพอเราดื่มเสร็จแล้วเขาจะจับเวลาแล้วนะผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็จะมีการเจาะเลือดเพราะฉะนั้นในวันนั้นเนี่ยจะมีการเจาะเลือดทั้งหมดสี่หนด้วยกันแล้วก็เขาจะเอาเอาค่าค่าตัวเลขสี่ สี่ตัวเนี่ยมาคำนวณดูนะถ้าถ้าเกิดมีการผิดปกติตั้งแต่สองค่าขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นเบาหวานแต่จะส่วนใหญ่จะเป็นเบาหวานแบบเบาๆเขาเรียกเป็นคลาส A นะคะอ่าแล้วก็พวกนี้มันจะเจอช่วงไตรมาสที่สองเราจะเจอได้คราวนี้ถ้าคุณแม่เป็นเบาหวานนี่เราก็อย่าไปตกใจนะครับโดยมากจะเจอในกลุ่มที่ว่าครอบครัวมีมีประวัติพันธุกรรมเป็นเบาหวานในในกลุ่มนี้ผมแนะนำว่าหลังหย่านมแล้วเนี่ยพยายามลดน้ำหนักลงให้ได้ก็คือว่าอย่าไปแตะน้ำตาลกับแป้งเยอะคราวนี้ในกลุ่มนี้ถ้าศึกษาติดต่อไป ยี่สิบ ปีเนี่ยเขาพบว่าประมาณร้อยละเจ็ดสิบห้าเนี่ยถ้าปล่อยตัวให้อ้วนนะจะเป็นเบาหวาน จะต้องมากินยาหรือฉีดยาอินซูลิน เพราะฉะนั้นความสำคัญก็คือว่าถ้าเราทราบว่าเราเป็นเบาหวานในช่วงตั้งครรภ์เป็นคลาส A นะคะในเชิงป้องกันเนี่ยก็คือเราเราสามารถที่ว่าอย่าปล่อยตัวให้อ้วนเด็ดขาดนะครับในช่วงหลังหลังคลอดมันก็จะช่วยลดอุบัติการณ์ของการเป็นเบาหวานในอนาคตได้
Brusta.
สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ได้ตรวจนะปรากฏว่าเด็กเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กตัวใหญ่น้ำหนักตัวจะเกินสี่กิโลกรัมบางทีในบางรายงานเนี่ยห้ากิโลก็มีคราวนี้เด็กๆพวกนี้ถ้าเกิดปล่อยให้คลอดทางช่องคลอดเนี่ยอันตรายเพราะว่าส่วนศีรษะนี่สามารถผ่านออกมาได้แต่แต่ไหล่ไหล่เด็กพวกนี้จะกว้างมากไหล่ไหล่หน้าเขาเนี่ยเขาจะไปไปติดพอพอศีรษะโผล่มาเรื่องนี้เขาก็จะดึงกลับทันทีเลยเออคุณหมอที่ทำคลอดนี่จะจะดึงดึงด้วยความยากลำบากหรือดึงดึงไม่ออกอะคราวนี้พอดึงไปดึงมาเนี่ยก็กระดูกจะหักถ้าดึงไม่ออกเนี่ยเด็กจะเสียชีวิตและเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยพอพอโตมาเนี่ยจะเป็นเด็กอ้วนจะกินจุแล้วก็ในในอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นเบาหวานเหมือนคุณแม่ได้เหมือนกันถ้าถ้าทราบว่าเป็นเป็นเบาหวานคลาส A แล้วเนี่ยเขาจะควบคุมเรื่องอาหารละเขาจะแนะนำว่าควรอย่าน้ำตาลน้อยแป้งน้อยและโดยในปัจจุบันในทางอายุรแพทย์ก็จะมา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 ช่วยเราในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้เพื่อเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กเกิดเด็กตัวใหญ่คลอดยากนะคะคลอดติดไหล่แล้วก็เกิดอันตรายเสียชีวิตได้ ในช่วงตั้งครรภ์นี้โดยมากก็จะมีการแนะนำให้มีการตรวจเลือดที่ปลายนิ้วการตรวจเลือดนี่มันจะทำให้เกิดการเรียนรู้เรียนรู้ว่าเราทานอาหารแบบนี้เนี่ยกินกล้วยหอมออกมาเป็นยังไงกินเส้นก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไงนะคะจะรู้เลยว่าเวลาทานอาหารเนี่ยจะต้องทานปริมาณขนาดไหนเพื่อให้น้ำตาลในกระแสเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคือไม่ให้ให้น้ำตาลมันพุ่งขึ้น รกเนี่ยมันจะผลิตไอ้ฮอร์โมนหลายตัวที่ที่จะไปขัดขวางการทำงานของอินซูลินอินซูลินนี่หลั่งมาจากตับตับอ่อนของคุณแม่นะครับคราวนี้คราวนี้ตัวรกเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนหลายตัวมีทั้งเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรน คอร์ติซอล แต่ตัวสำคัญคือตัว Human Placenta Lactogen ซึ่งซึ่งมันจะสัมพันธ์กับขนาดของรกคือหมายว่ารกยิ่งมีขนาดใหญ่อายุครรภ์ที่ยิ่งมากเนี่ยมันจะระดับของ เอช พี แอล Human Placenta Lactogen จะจะสูงขึ้นจะเป็นกราฟสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วพอหลังคลอดมันก็จะตกลงทันทีไอ้ตัวนี้เรามันจะไปทำให้การออกฤทธิ์ของอินซูลินเนี่ยเป็นไปไม่ได้มันก็ขัดขวางทำให้อินซูลินออกฤทธิ์ได้ไม่ดีนะน้ำตาลมันก็จะท้นท้นอยู่ในกระแสเลือดมันเข้าไปในเซลล์ไม่ได้เวลาเจาะออกมาน้ำตาลก็จะสูงแต่ว่าพอหลังคลอดปุ๊บเนี่ยระดับของ Human Placenta Lactogen เนี่ยมันจะลดลงอย่างรวดเร็วเลยเพราะฉะนั้นวันรุ่งขึ้นเนี่ยคุณแม่ก็จะน้ำตาลเป็นปกติทันทีเลยหลังคลอดปุ๊บหายเลยเป็นเบาหวานหายทันทีเลย อ๋อมีได้มีได้แต่นี่เจอเป็นส่วนน้อยนะอันนี้พบน้อยจริงๆก็คือเป็นคลาส B นะคลาส C คลาส D เป็นต้นนะคะก็คือว่าคือเป็นมีประวัติเบาหวานมาก่อนก่อนการตั้งครรภ์เนี่ยกลุ่มนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเกี่ยวกับหยูกยาที่ใช้ด้วยยายาเบาหวานที่ใช้นะครับอาจจะเป็นยาทานหรือว่าอาจจะเป็นพวกอินซูลินต่างๆเป็นต้นไอ้กลุ่มนี้ก็มีรายงานว่าถ้าควบคุมเบาหวานได้ไม่ดีก่อนการปฏิสนธิเนี่ยเด็กมักจะมีไอ้ไอ้ความพิการแต่กำเนิดได้เพราะฉะนั้นหัวหัวใจสำคัญคือว่าคุณแม่ที่เป็นเบาหวานก่อนการตั้งครรภ์เนี่ยต้องควบคุมเบาหวานให้ดีก่อนก่อนที่จะมีการตั้งครรภ์ลูกน้อยจะปลอดภัยกลุ่มนี้ปรากฏว่าต้องระวังอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องครรภ์เป็นพิษมันจะเจอได้บ่อยเราเราจะแนะนำให้ทานแอสไพรินตั้งแต่อายุครรภ์สิบสองสัปดาห์เป็นต้นไปเป็นยาที่ปลอดภัยนะคะแล้วเราก็จะให้หยุดก่อนการที่จะมีการคลอดสักประมาณหนึ่งสัปดาห์
Brusta BelieveInMiracle.